สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากินบักม่วงใหญ่นำกันนะจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดเป็น บักม่วงจิ้มแจ่ว ไผหัวพันธุ์หยังแน่นี่ พันธุ์อะไร ใหญ่มากจ้านี่เบิ่งหน่วยบักม่วงกับมือข่อย เทียบกัน ใหญ่กว่ามืออีกเหรอ พันธุ์หยังกับบ่ฮู้จ้าแต่ว่ามื้อนี้อยากกิน ไปต่อยว่าจ้าใหญ่กว่าตะกร้อต้นมันสูงมากด้วย ที่สำคัญ หอม น่ากิน ไปกินบักม่วงกัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เดยูฟาครีเอเตอร์กลับมาอีกแล้ว โดยเปาจะพากิน บักม่วงจ้า มื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาพิเศษพิเศษจ้ามาจากคักขนาด Channel เชิญนำมาเลยจ้า จำได้ว่า ฟีฟ่าแน่นเองจ้า <laughs> น้องฟีฟ่าเด้อมื้อนี้จะพาน้องฟีฟ่ากินหมักม่วง เป็นหมักม่วง มันปนสมจ้า ปนกันนิดนึง มาฟีฟ่าซิเบิ่ง เห็ดแจ่วเป็นแจ่ว แจ่วใส่หอมหัวใหญ่เอ้ยหอมหัวแดงจ้ะน้อง มันสิมี ไอ้คันที่มันอยู่ของนอกเนี่ย เป็นแบบบ่สมมากแต่คันอันในๆอ่ะ สม ไปต่อยไม้หน่อย ไปซอยกันกับนายโยชน์
ตัวนี้จ้ะ
เงี้ยไหนเนี่ย มะม่วงสดๆจากต้นนะจ๊ะ สมมั้ย
นิดนึง
แก้วเห็ดเผ็ดไปปะ มันกรอบกำลังดีแล้วเนาะ มีหน่วยที่ใหญ่กว่านี้อีกดิ แต่ตอยลงมาแตก ตกพื้นแตก
ม่วงแข็งมันแตกเลย
มันหน่วยใหญ่กว่าตะกร้อแล้วเนาะ ตอนมันอยู่สูงหาแล้ว ตะกร้อมันอันน้อยๆประมาณนี้ น้องก็กินหอมแดงเก่งค่ะ เอาตอนหอมแดง ฟีดปะ หอมแดงน้ำตาล <laughs> เชิญ เอาตอนหอมแดงกัน เดี๋ยวซอยใส่หัวหนึ่งนิดนึง เผ็ดปะเนาะ
อยากน้ำ
ปากก็เริ่มแดง เผ็ดคักดิเนี่ย เลยใส่พริกน้อยๆนึง
เอ๊ะ ปลาเห็ดเพชรกูนี่อีก
นี่ดิ
นะ
อันนี้บ่เผ็ดหลายเอ้ยยาน้องกินบ่ได้นะ นี่สิปลาเอ้ยเฮ็ดเผ็ดเกินกินบ่ได้จมอีก
แต่กินเผ็ดแบบนี้
ถึงตอนสม สมมะตอนน้องว่าสมมะ นี่
ก็สม
ถ้ามันเริ่มเข้าไปในแกนลึกๆเนี่ย ข้างในอาจจะสม มันกินผิวๆอ่ะมาสมอ่ะหน่วยเนี่ย พันหยังเนาะบักม่วงอ่ะ
มันกินสมมาสมด้วย
ซอยกินตอนหอมแดงนะ นี่หอมแดงจ้ะ หอมแดงแล้วหน่อยๆแล้วเนาะ เผ็ดแล้วนะ เริ่มเผ็ดกัน
หอมหอม
เสียดายหอมแดงเด้อ เดี๋ยวนะขอตอนหอมแดงยังไง นี่ได้ละ
หลุดมือครับ
คลิปนี้บอกม่วงมันหรอกับแสบพร้อมเนาะฟีฟ่านะ ฝากช่องให้แน่ฟีฟ่าฝากช่องให้เอื้อยนะ ช่อง The UFA Creator ใช่ป่ะ ฝากให้น้ำแน่น้อง
เดี๋ยวกดตามนั่นนะครับ ลองนั่งก่อน
The UFA Creator
ไม่ได้กด subscribe ขนาดด้วยนะครับ ส่องนี่
อย่าลืมติดตามช่อง The UFA Creator น้ำด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจติดตาม แล้วก็กระดิ่ง จะได้เห็นคลิปใหม่ๆทันทีนะจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า